สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปนะคะ มาเช็คพลังงานความรักนะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ คนที่เกิดในราศีมังกรพฤษภกันย์นะ เราจะมาเช็คพลังงานของวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ Full Moon Energy นะ เราจะมาดูกันว่าในช่วงของ Full Moon นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาจนถึงวันลอยกระทงของเดือนหน้านะ next month นะคะ พลังงานความรักของคนที่เกิดในธาตุดินนะคะ กับคนที่มีประเด็น คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่มีคนคุยด้วยอยู่ตอนนี้เนี่ย พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ เราจะมาดูกันนะคะนะ ที่บอกกันทุกครั้งนะคะ การดูจะเป็นการดูแบบทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานของไพ่อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยนะคะ เนาะ ถ้าหากมันไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าดราม่าเนาะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดใดๆนะคะ มันเป็นการดูแบบทั่วไปเท่านั้นนะคะ รับไปแต่พลังงานบวกเท่านั้นนะคะ อะไรที่ดีก็รับไว้ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปทิ้งไปนะคะ พลังงานของไพ่ที่เปิดออกมาอาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวตนกันได้นะคะ ลองดูเป็นคุณหรือเขา vice versa นะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานรอบๆตัวทั่วไป collective energy นะคะ ที่ไพ่เขาจับขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยนะ ให้ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์นะคะ Capricorn Taurus and Virgo นะ ว่าพลังงานทั่วๆไปของคุณนะคะ ในตอนนี้พลังงานรอบตัวของคุณนะคะ ในตอนนี้เป็นยังไง โอเค Take time to breathe out. Don't let pride get in your way นะคะ อีกสองใบ Wedding ว้าว Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type or expectation นะคะ คนที่คุณคุยด้วยอยู่ชาวธาตุดินอาจจะเป็นคนที่ อาจจะไม่ใช่สเปคของคุณนะ คนที่เข้ามาคุยด้วยหรือคนที่คุณมีประเด็นมีอะไรอยู่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่สเปคของคุณนะคะ อาจจะเป็นถ้าเกิดเป็นเรื่องเชื้อชาติก็อาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ได้มาจากจังหวัดเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มีความแตกต่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณเหมือนแบบเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยไว้นะ คือในตอนนี้เป็นเหมือนเป็นดูเหมือนว่า คุณอาจจะมีความไม่แน่นอนไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ พลังงานของคุณนะ ดูเหมือนมันมีความมีความเป็น คนที่อารมณ์ของอีโก้อะ อาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะ คือมีอีโก้เข้ามาเป็นส่วนในการ เอ่อ control ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกหรือความคิดของคุณนะคะ มันมีอีโก้อยู่เนาะ มันมีพลังงานของชาว ราศีสิงห์ ซึ่งมีเหมือนแบบว่าพลังงานของคน ธาตุไฟนะคะ จริงๆแล้วดูเหมือนใช้อารมณ์ใช้อะไรอย่างเงี้ยในการตัดสินใจนะคะ เข้ามาเป็นปัจจัยในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิด คือ คือ คือตอนนี้ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันรู้สึก คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ไปเร็วกว่าที่คุณคิด หรือว่ามันมีอะไรให้คุณต้องเครียด ให้คุณต้องคิดเยอะนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนไพ่จะบอกว่าให้คุณน่ะใช้เวลานะคะ ใช้เวลาเหมือนแบบว่า <sighs> เนี่ย ค่อยๆแบบ หยุดนะคะ หยุดนิดนึงนะคะ หยุดหายใจ หยุดพัก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เนาะ คือ คือ คือบางครั้งมันเหมือนแบบเรา เรากั้นใจโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหม แต่พอเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องผ่อนคลายแล้วหายใจแล้ว มันจะทำให้รู้สึกโล่งขึ้น หรือมีอะไรให้เราเครียดแล้ว ถ้าเกิดเราหยุดนิ่ง หยุดพักแบบอะไรที่มันแบบ ไปไวๆ ไป ไปแบบไวๆ ไปแบบ รวดเร็วเกินไป มันทำให้เราเหมือนคิดไม่ได้อะนะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาแบบ เฮ้ย ต้องหยุดนิดนึงก่อนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย จากเคยที่แบบปุบปับปุบปับปุบปับ จะทำ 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 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เออ พลังงานดูเป็นแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ อันนี้มองนะคะว่าหนึ่งเลย อาจจะเป็นคุณอาจจะ คุยกับคนที่เขาเคยแต่งงานมาแล้วหรือเปล่า หรือว่าเขายังอยู่ในช่วงของการที่ยังไม่ได้หย่าร้างกับ กับคนเก่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือสองคือในตอนนี้ มันมีใครสักคนในความสัมพันธ์ตรงนี้ ที่มองภาพว่า อยากจะแพลนเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานกันเลยทีเดียวนะ ในการคบในการคุยกันครั้งนี้นะคะ เนาะ มันเหมือน มันเหมือนมีใครที่รู้สึกว่ามองภาพไปถึงจุดจุดนั้นเหมือนกันนะ เหมือนอาจจะคุยด้วยแล้วสบายใจนะคะ มองภาพไปถึง ถึง ถึงวันนั้นน่ะนะ ทั้งๆที่บางครั้งอาจจะแบบ เพิ่งคุยกัน หรือบางคนอาจจะคุยกันมาสักพักแล้วล่ะนะ มันอาจจะมีใครที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่า อีกเส้นทางหนึ่งที่เราจะไปมันคือภาพของการแต่งงานหรือเปล่านะคะ เนาะ หรือมีประเด็นกันอยู่ว่า คบกันมานานขนาดนี้แล้ว จะได้แต่งหรือยังนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม พลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เอาที่มันใช่ไปนะ โอเคค่ะ งั้นขอ ดูพลังงานของชาวธาตุดินโดยรวม พลังงานความรู้สึกของคุณนะคะ ตัวตนของคุณ พลังงานของชาวธาตุดิน มังกร พฤษภกันค่ะ The Sun Ten of Pentacles Six of Swords แล้วก็ Strength อีกใบหนึ่งเป็น Chariot คนที่คุยอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติอยู่ไกลกันอะไรอย่างนี้นะ บางคนนะคะ เนาะ อาจจะเป็นคนธาตุดินด้วยกันเองนะคะ หรือเป็นคนที่ เกิดในราศีสิงห์นะคะ คนที่คุณคุยด้วยอยู่หรือ โอเค คือพลังงานของคุณโดยรวมนะคะ มันมองว่าจริงๆแล้วในตอนนี้คุณมองมองข้ามไปถึงความมั่นคงนะคะ คุณจริงๆแล้วจะตัวคุณเองอ่ะเป็นว่าคุณก็มีความสุขนะ เหมือนคุณคุณคุณมีความชัดเจนอะไรบางอย่าง คือคุณอยากจะเห็นความมั่นคงนะคะ อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะอืมเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวาง คุณปล่อยจากอดีต คุณเดินออกมาจากความทุกข์อะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วเดินไปข้างหน้าแล้วอะเดินไปข้างหน้าแบบไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้าเป็นยังไง แต่ก็จะไปนะ ดูคุณมีความ ตัวคุณดูแกร่งขึ้นมานะคะ ในในในช่วงนี้นะ เออ ดูคุณแบบว่าเข้มแข็งนะคะ แข็งแกร่งพร้อมจะสู้ มีความทะเยอทะยานเนาะ มีความอยากจะแบบเดินหน้านะ อยากจะเดินหน้าถึงถึงถึง ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบทุลักทุเลในบางครั้ง แต่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณอยากที่จะไปนะ คุณอยากจะพบ คือเหมือนคุณหาความสุข หรือคุณรู้แล้วแหละว่าใจคุณต้องการอะไรนะคะ เนาะ อืม เหมือนพร้อมแล้วที่จะเดินออกมาจากจุดเดิมๆ จุดเก่าๆ นะคะ เนาะ อืม คุณเป็นคนที่ จริงๆแล้ว เอ่อ คุณเป็นคนที่เหมือนจะแข็งนอกอ่อนในนะ หรือบางคนอาจจะดูอ่อนหวาน แต่จริงๆแล้วเข้มแข็งมากภายในนะคะ อืม เหมือนเป็น แล้วเป็น แล้วแบบเหมือนตอนนี้คุณอยากที่จะตัดสินใจบางอย่างนะคะ เพื่อให้รู้ว่าจะเอายังไง จะเอา จะไปแบบ จะเลือกขาวหรือดำหรืออะไรแบบนี้เลยก็ได้นะคะ สำหรับบางคนเนาะ เหมือนกำลังจะมีทางให้คุณเลือกนะคะ ว่าคุณจะไปทางไหนนะคะ อืม พลังงานของคุณในอดีตอาจจะแบบอาจมีเรื่องเศร้าใจหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรมานะ แต่คุณเดินออกมาจากจุดนั้นแล้วล่ะนะคะ คุณพร้อมที่จะออกมาจากความทุกข์ตรงนั้น แล้วก็ทำตัวเองให้ ให้ ให้ดูแบบ คือมี มีพลังที่แบบความเป็นของ strength ขึ้นมานะคะ ในพลังงานของคุณ คุณดูแข็งแกร่งมากขึ้นเนาะ อืม เพราะว่าคุณก็อยากมีความสุขอะนะ จะไปนั่งทุกข์ทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในบางพื้นที่แบบนี้ โอเค งั้นขอเช็คพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ขอเช็คพลังงาน เบนมองว่านะ อีกแบบหนึ่งก็คือว่าหากคนคนที่หากคนที่คุณคุยด้วยอยู่อะ ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะแต่งงานนะคะ คือคุณคบมาสักพักแล้ว ถ้าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะจะแต่งงาน เพราะตัวคุณเองอยากอยากที่จะแบบมีใครสักคน commit นะ หรือถึงไม่ต้องขั้นแต่งงานหรอก คบกันแบบจริงจัง commit ฉันเป็นแฟนเธอ เธอเป็นแฟนฉัน แบบมีอะไรที่ชัดเจน เหมือนคุณก็พร้อมที่จะเดินออกมานะ ถ้าคนคนนี้เขายังไม่พร้อมกับคุณนะคะ เหมือนคุณก็ไม่สนใจแล้วอะนะ เพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าในบางครั้งคุณก็มีความสุขในตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองคนเดียวได้อะ ไม่จำเป็นจะต้องให้เขามาเป็นความทุกข์ของคุณนะ ถ้าเกิดเขายังลังเล มีความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อะไรแบบนี้นะคะ โอเค พลังงานของคนคนนี้ Six of Cups Three of Swords The Star The Temperance โอเค Nine of Cups คือเขา คือเขาก็ ก็มี feeling ให้กับคุณแหละนะ เขามี feeling ให้กับคุณ เขา เขาอาจจะเป็นคนในอดีต หรือคนที่เคยคบกัน หรือคนที่เคยเลิกลากันไป แล้วกลับเข้ามา หรือเป็นเพื่อนเก่า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานของคนนี้ ดู ดูไปถึงเขาเข้ามา แต่เขาทำอะไรเรื่อยๆอะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เรื่อยๆ ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแน่นอน ยังไม่ได้ที่จะแบบอยากจะคอมมิตหรืออะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วก็อาจจะออกไปหรืออะไรแบบเนี้ย ดูตัวเขายังมีอะไรที่เขายังต้องเยียวยาหัวใจตัวเขาเองนะ เขาอาจจะเคยเจ็บช้ำหรือเขากำลังเจ็บปวดกับอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ก็มองว่าเหมือนตัวเขาอาจจะยังพยายามที่จะเลิกลากับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วยังมีความแบบยังมีความเหมือนแบบอย่างฉันยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใคร ถึงแม้ว่าคุณเป็นคนที่ดีสำหรับเขามากเหลือเกินนะ แต่เขาก็ยัง ยัง ยังไม่โอเคกับจุดจุดเดิมตรงนั้นนะคะ มันเลยทำให้เขาเหมือนแบบมีความไม่แน่นอน มีความไม่แน่ใจ เข้ามาก็หายไปเรื่อยๆ เนาะ เหมือน เหมือนคบกับเขาแล้วเราอาจจะต้องใช้ความอดทนพยายาม แต่เวลาเขาเข้ามาหาคุณพลังงานของเขาคือเข้ามาแล้วมันทำให้คุณอาจจะแบบหัวใจฟูอะ เข้ามา มาพูดแล้วแบบคุณรู้สึกดี เออ บางทีเขาหายไปนานแล้วพอกลับมาคุย เหมือนคุณรู้สึกว่า เอ้ย เขา เขายัง คุณ คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ลืมคุณหรืออะไรแบบเนี้ย เหมือนเขาก็ค่อยๆเข้ามานะ ค่อยๆเข้ามาสลับกับ สลับกับหายไปนะ เรื่อยๆ หรืออะไรแบบนี้แหละนะคะ ของคนคนนี้เนาะ เหมือนเขา มันมีบาดแผลในหัวใจของเขาหรืออะไรสักอย่าง หรือเขา อาจจะรู้สึกว่าเขาเคยทำอะไรให้คุณไม่ ไม่ ไม่โอเค ไม่สบายใจ เสียใจนะคะ เนาะ เหมือนการที่เขาเข้ามาบางคนอาจจะเข้ามาในลักษณะรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาขอโทษ หรือเข้ามาอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ พลังของคุณตรงนี้ แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาก็ยัง ยังลังเล มีความลังเลนะ ถ้าเกิดเขาเคยทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะ เขายังอาจจะแบบ ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาใน ในลักษณะไหน แต่คิดว่าอยากจะเข้ามานะคะ เป็นไปได้สำหรับเคสนี้ โอเค งั้นขอดูนะคะ พลังงานโดยรวม แล้วก็ แบบไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ในช่วง full moon นี้นะ เดือนนี้จนถึงเดือนหน้าลอยกระทง Ten of Wands Seven of Pentacles แล้วก็ Two of Wands นะ ดูเป็นคนต่างชาติต่างแดนทางไกลนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เพราะไพ่ขึ้นมาอีกใบหนึ่ง อาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ ไม่ได้อยู่ถิ่นฐานเดียวกันเนาะ Confusion Secret อืม แล้วก็ Goodbye นะคะ อีกสองใบค่ะ Within the next few months นะ แล้วก็ forgiveness โอเค ชาวธาตุดินนะคะ คือ คือความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะต้องใช้ความพยายามความอดทน แล้วก็ใช้เวลากันนิดหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นไปยังไง ถ้าเกิดคุณอยากจะไปต่อกับเขา ไม่มีใครสักคนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ อยากที่จะจบ อยากที่จะเลิกนะ เอาจริงๆ คือมันมีเหมือนแบบใครที่กำลัง คิดอยู่อะค่ะ ว่าฉันจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดีเนาะ อืม นี่คือแนวโน้มนะคะ แต่ แต่ความสัมพันธ์นี้มันต้องอาศัย คือถ้าเกิดการที่ถ้าเกิดคุณจะกลับมาคุยกับเขาเนี่ยนะ กลับมาสานสัมพันธ์แล้วจะไปต่อเนี่ย มันต้องอาศัยคนที่ให้อภัยนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดที่เขาทำมากับคุณนะคะ หรือคุณทำให้กับเขาเนี่ย มันต้องมีการให้อภัยกัน forgiveness นะคะ มีการที่เราจะต้อง ไม่ไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆกับอดีตที่อาจจะมันไม่โอเค ถ้าเกิดเรามองย้อนไปแต่สิ่งที่มันไม่ดี มันก็จะกลับไปอยู่แต่ที่เดิมๆอะนะ ความรู้สึกเดิมๆ มันไม่มีอะไรที่จะใหม่ขึ้นมาได้เลย ใน ในบางครั้งมันมีความสับสนวุ่นวาย มันมีอะไรที่ไม่สามารถออกมาได้ทั้งหมดน่ะ ในความสัมพันธ์ความรู้สึกนะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ จะเป็นใครก็ได้ แต่ดูๆไปแล้วเนี่ย ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี้ย มันจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในตอนนี้เหมือนยังค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังรอดูเวลากันอยู่นะ ว่า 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 ว่าจะไปทางไหนเนาะ คืออย่างที่บอกไปใจหนึ่งของคน หนึ่งก็รู้สึกว่า อยากจะเลิกนะ อีกใจหนึ่งก็เหมือนแบบว่ายังไม่รู้ว่าจะเลิกดีหรือเปล่า ยังอยากที่จะไปต่อนะคะ ยังอยากที่จะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ทางไกลกัน อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามา มันทำให้รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ เพราะว่าโควิดอาจจะแบบไม่ได้เจอกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เออ มันทำให้แบบเหนื่อยที่จะ keep in touch นะ เหนื่อย เหนื่อยที่จะ keep เหนื่อยที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่รอดูไปอีกสักเดือนสองเดือนนะ ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง อะไรหลายๆอย่างมันอาจจะชัดเจนมากขึ้นในเรื่องที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เพราะบางคนเนี่ยยังรู้สึกว่าสับสนนะคะเนาะ อาจจะคิดว่าใครสักคนใน ในความ ในความสัมพันธ์นี้เขามีความลับอะไรกับคุณด้วยหรือเปล่า ในยามที่ห่างไกลกันหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะนะคะ เคสโดยรวมประมาณนี้ โอเค สำหรับชาวธาตุดินค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ Happy Full Moon นะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ